สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
กๆ สวัสดีค่ะครูแต่
สวัสดีค่ะครูหญิง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราในรายการ
นิทานหรรษา
วันนี้ครูหญิงมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นนิทานอะไรนั้น ครูหญิงไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้ครูหญิงมีคนพิเศษของเรามาเหมือนเช่นเคย เด็กๆจ๋า เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณครูอะไร
คุณครูอะไรคะ
โอ้โห เสียงดังไหมคะ
ดังมากเลยค่ะครูหญิง
เสียงดังมากเลยสงสัยเมื่อกี้ได้ยินครูหญิงพูดชื่อแน่เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
พบกับคุณครูแต่นะคะ วันนี้ครูแต่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง แต่เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรนะ รอติดตามนะคะ ขอเชิญพบกับคุณครูแต่ได้เลยค่ะ
เด็กๆพร้อมจะฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องลูกโป่งโอเอ เช้าวันหนึ่ง หนูแมรี่มีความตั้งใจที่จะเป่าลูกโป่ง3ลูก เพื่อที่จะเขียนจดหมายส่งไปให้หนูโรส เด็กๆคะลูกโป่งของคุณครูมีอยู่3สีนะคะเด็กๆ สีที่1ก็คือสีเหลืองค่ะ สีที่2สีแดงค่ะ และสุดท้ายสีฟ้าค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเป่าได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เรานับพร้อมกันเลย 1 2 3ต่อไปสีเหลืองค่ะ 1 2 3ต่อไปสุดท้ายสีแดงค่ะ เราได้ลูกโป่ง3ลูกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้หนูแมรี่ก็ได้เขียนจดหมายติดไปกับลูกโป่งแล้วก็บอกลูกโป่งว่า เจ้าลูกโป่งจ๋าช่วยเอาจดหมายของฉันไปให้หนูโรสทีได้ไหม เจ้าลูกโป่งบอกว่าได้เลยจ้า จากนั้นเจ้าลูกโป่งก็ล่องลอยไปในอากาศ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะไปเจอกับอะไรนะ มาแล้วค่ะ เจ้าลูกโป่งได้ไปเจอกับก้อนเมฆ ก้อนเมฆก็ถามเจ้าลูกโป่งว่า พวกเจ้าจะเดินทางไปไหนกัน เจ้าลูกโป่งก็ตอบว่า ข้าจะเอาจดหมายความรักไปส่งให้หนูโรสจ้า ก้อนเมฆก็บอกว่า เดินทางปลอดภัยกันนะ บ๊ายบาย ทีนี้เจ้าลูกโป่งก็ล่องลอยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จะไปเจอกับอะไรต่อนะ เด็กๆ เป็นดวงดาวนั่นเองค่ะ ดวงดาวได้เจอกับเจ้าลูกโป่งเจ้าดวงดาวก็บอกว่า พวกเจ้าจะเดินทางไปไหนกันจ๊ะ เจ้าลูกโป่งก็ตอบว่า ข้าจะเอาจดหมายความรักไปส่งให้หนูโรสจ้า เจ้าดวงดาวก็บอกว่า เดินทางปลอดภัยกันนะ bye bye เจ้าลูกโป่งก็ล่องลอยไปในอากาศไปเรื่อยๆบินไปอย่างมีความสุข ลอยไปคุยกันไป เจ้าลูกโป่งสีฟ้าได้ตกใจ ไปชนกับปากของเจ้านก เจ้าลูกโป่งสีฟ้าลมก็ค่อยออกไปออกไปแล้วก็ร้องไห้ฮือฮือเจ้าสีแดงสีเหลืองช่วยข้าทีเจ้านกจิกข้าลมข้าได้ออกไปแล้วเจ้าสีแดงกับสีเหลืองก็ได้ปลอบใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแบ่งลมให้เจ้าเจ้าสีฟ้าบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ข้าไม่อยากเป็นภาระของพวกเจ้าพวกเจ้าไปกันเถอะ เจ้าสีแดงกับสีเหลืองไม่ยอมเพราะว่าได้เดินทางมาด้วยกันแล้วจะต้องไปด้วยกันเจ้าสีแดงสีเหลืองก็แบ่งลมให้เจ้าสีฟ้า มามาเราจะแบ่งลมให้เจ้าเพื่อที่พวกเราจะได้เดินทางไปด้วยกันจากนั้นเจ้าลูกโป่งก็ไปด้วยกัน ไปจนถึงจุดหมายก็ค่อยๆล่อนลงไปข้างล่างไปเจอกับบ้านหนูโรส แล้วได้มอบจดหมายให้หนูโรสทันทีเจ้าโรสก็บอกว่า เป็นอะไรเอ่ยจดหมายอะไรของเจ้าลูกโป่งเจ้าลูกโป่งบอกว่าหนูแมรี่เขียนส่งมาให้เจ้าหนูโรสไง จากนั้นหนูโรสก็ดีใจ แล้วค่อยๆเปิดจดหมาย เอ๊ะจดหมายจะเป็นอะไรนะคะเด็กๆมาช่วยคุณครูเปิดได้ไหมคะ เรามาเปิดสีฟ้ากันก่อนเลย สีฟ้าเขียนคำว่า สุขค่ะเด็กๆสุขแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเปิดสีเหลืองกันสีเหลืองมีข้อความว่า สันค่ะ สุขสันต์ สุดท้ายสีแดงข้อความจะเป็นอะไรนะ วันเกิดนั่นเองค่ะ เอ๊ะแสดงว่าหนูแมรี่ได้เขียนข้อความสุขสันต์วันเกิดมาให้หนูโรสแสดงว่าเป็นวันเกิดของหนูโรสใช่ไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะทีนี้เด็กๆมาร่วมร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้หนูโรสได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาร้องพร้อมกันนะคะ1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ หนูโรสต้องดีใจแน่เลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าเด็กๆ ร่วมกันร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้หนูโรส นิทานของคุณครูก็จบไปแล้วค่ะกับนิทานเรื่องลูกโป่งโอเอนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักความสามัคคี ความปลองดองกัน จะทำให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆครูแต่เล่านิทานให้ฟังสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะครูแต่เล่าเนี่ยหูยครูหญิงยังตื่นเต้นแทนเลยค่ะมีทั้งลูกโป่งมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเลยเป็นยังไงบ้างคะครูแต่ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแทนคุณลูกโป่งค่ะครูหญิงค่ะ
โอ้โห ครูหญิงก็ลุ้นแทบแย่ว่าคุณลูกโป่งจะถึงบ้านคุณหนูโรสหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
และนี่คุณลูกโป่งมีสีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีอยู่3สีนะคะครูหญิงค่ะ
ค่ะ
สีที่1คือ blue เด็กๆออกเสียงตามนะคะ blue
สีนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ถือไว้
ต่อไป yellow เด็กๆออกเสียงนะคะ yellow ต่อไป สุดท้ายค่ะเด็กๆค่ะออกเสียงตามคุณครูนะคะ red 1 2 3 red โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเสียงดังมากเลยค่ะ
โหยลูกโป่งหลากสีมากๆเลยนะคะครูแต่ของครูหญิงก็มีค่ะเดี๋ยวครูหญิงช่วยด้วยเรามีคำศัพท์เพิ่มอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ครูหญิงเห็นครูแต่มีอะไรถือออกมาด้วยพร้อมกับคุณลูกโป่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ
นี่เลยครูหญิงเห็นเมื่อกี้ค่อยๆโผล่ขึ้นมา โผล่พ้นขอบฟ้า
โอ้
อะไรคะเด็กๆลอยละลิ้วอยู่บนท้องฟ้า cloud cloud มีอีกค่ะคุณแต่คุณหญิงเห็นเยอะแยะเลย
โอ้โห
star star สุดท้ายค่ะเด็กๆโอ้โหเสียงดังไม่ต้องบอกเลยค่ะเด็กๆเยี่ยมมากๆ
เสียงดังมากเลยค่ะครูหญิง
bird bird เก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้ครูแต่มาให้ความสนุกกับเรานะคะเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะคุณครูแต่พร้อมกันขอบคุณค่ะคุณครูแต่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเด็กๆจะมาพบกับเราสองคนในรายการนิทานหรรษาได้อีกสำหรับวันนี้
หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆค่ะ
หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะครูแต่เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ